หมอพูดจะคล่องเลย
ไม่เบอร์สอง
ป้ารอข้าวแป๊บหนึ่งนะ
จ้าไม่เป็นไรค่ะเจ๊
ป้า
จะเก็บด้วย
จ๋า
เดี๋ยวเรา จะเป็นอย่างนี้อ่ะ
มันเก็บ
ครับ
ลงไหนอะ
เข้าห้องน้ำมั้ง
ห้องน้ำ สอบจเหรอ อย่างนี้เหรอ เอฟซีจ้ะ
นนทบุรี
ป้ามากินข้าวกินข้าว
ขอบคุณค่ะเจ๊จ๋า
บอกกินข้าวเลยนะ
อ่ะหยิบช้อนยายหน่อย
ฉันไปกินข้าวผัดมานะ
โอเคขอบคุณค่ะ
อ่ะ หยิบช้อนหยิบ
กินที่ไหนอ๋อ
เขาหิวอ่ะ
สิบเก้าคนแล้ว
สอ นี่สอ
สอบจ
สอบจนนทบุรีเขตสองบางกรวยนะจ๊ะ ใครอยู่เขตสองนะบางกรวยไง บางกรวยโอ้โหไอ้บี คุณหมอดูมันสิ มันนิสัยไม่ดีอ่ะ
พูดดังสิเดี๋ยวประเทศชาติก็รู้กันหมด
เนี่ยนะ เอฟ ซี ไม่อยากจะพูดยังไงกับนิสัย จาระบีแล้วเนี่ย เขตสองบางกรวยนะคะของจะเป็นเอ่อสอบจเขียนสอบจเนาะ
สอบจ
นนทบุรีนะจ๊ะเขตสอง
นนทบุรี
บางกรวยค่ะบางกรวย
บางกรวย
กรวยนี่มีรอเรือบางกรวยนะจ๊ะ
ไม่ออก
เขตสอง หมายเลขสอง สอบจนนทบุรีเขตบางกรวยนะจ๊ะหมายเลขสองจ้ะ เชิญชวนจังหวัดนนทบุรีอุ้ยนนทบุรีนี้
อันนี้เขามาทำบุญที่บ้านหมอปลาบ่อยด้วยแล้วน้องคนนี้นิสัยดีชื่อน้องเป้บางกรวยเป้เบสบางกรวยอะ
ใช่ อุ้ย นนทบุรีนี้เอ่อขอบอกเป้บางกรวยไว้เลยนะคะเพราะว่า
ว่า
ป้าอยู่ค่ะป้าอยู่
อืม
เอ็นนนทบุรีสวนเอ่อส้มโอเอ่อทุเรียนค่ะนะคะ
สวนส้มโอทุเรียน
เออมีส้มโอด้วยมีทุเรียนด้วย
อืม
นี่อยู่อยู่นนทบุรีค่ะอยู่นนทบุรี
อืม
ญาติพี่น้องป้าไปเลยใส่หน้าจะเลือก
ไปเออป้ารัตนาโชว์โชว์โชว์งี้ด้วยโชว์งี้อ่ะตองเลย
เขตสองเขตสอง เขตสอง
ป้ารัตนายกมือขึ้น
อาจารย์ยกมือขึ้นแบมือ
จ้า
ป้าป้าถือมือไปนี้ด้วยอ่ะ
อย่างงี้ นี่แย่แบมืออย่างงี้
อ่า
เห็นชัดไหมคุณหมอ
ตองด้วยตองด้วยอ่ะ
ชัดไหมชัดไหม
ป้าด้วยป้าด้วยอ่า
อืมอืมอืมเดี๋ยวก่อนนะ
เออ
โอเค
สอบจเขตสองด้วย
มา
หายแล้วใช่ไหม
ไม่แน่ไหม
เป็นกำลังใจให้กับน้องเป้เบนบางกรวย
นางจาระบี
ไม่แน่ไหม
นะคะ
เอฟ
โอเค
ยังไม่กินเลย แต่กินเหมือนเหมือนไป น้องชอบมาทำบุญที่บ้านหมอปลา
อ่ะ ใช่ใช่ใช่
ใครอยู่เขตนนท์ก็เมตตาน้องด้วยนะคะเพราะว่า
น่ารักมากเลย
น้อง จิตใจดีมากชอบมาขนาดรถเสียน้องก็มาหาให้ดื่นๆนะป้าเนาะ
ใช่
ป้าพูดไปเลย
ทำให้ทุก นนทบุรี
ใช่ไหมใช่ของพี่ไหม
จังหวัดนนทบุรีใช่ไหม ป้าถ้าป้าอยู่นนทบุรีป้าต้องเรียกเอ่ออยู่เอ่อเขตสองป้าต้องเรียกเบอร์สองนะ
จ้าเบอร์สอง
เออใช่ต้องเรียกเบอร์สอง เป้บางกรวย สอบจ
เขตบางกรวย
ทำไมมันทำแบบออนเนี่ยมันดึงไม่ออก
นนทบุรี
สอบจนนทบุรีเขตสอง
เขตบางกรวยใช่ป่ะ
สอบจ
ใช่
นนทบุรี
อืม
เขตสอง
อืม
บางกรวย
บอกเจ๊จัดออกด้วยนะคะ
อืม
นี่
เจ๊เจ๊
เต้ฟังฟังเสียงปอดโฆษณาได้ไหม
เอามาปกระดาษมา
เอ้ย มานอนเหรอไม่
เดี๋ยวเพื่อนๆงงว่าวันนี้ทำอะไรกันวันนี้เรามาที่เอ่อที่ระยองกำลังจะไปที่จันทบุรีนะคะ มาช่วยคนนะคะอันนี้เดินทางมาช่วยคนก็ต้องป้ารัตนากับน้องอามป้าย่ามาด้วยมาเที่ยวใช่ไหมเจ๊ชูมือ ชูมือก่อน
อื
เบอร์สอง
ม
เบอร์สองเบอร์สองอันนี้นะคะ
อืม
เราจะไม่ลืมคุณคน เพราะว่าอันนี้ไม่ได้มีค่าจ้างไม่มีค่าอะไรทั้งสิ้นนะคะ อยากช่วยน้องเขาด้วยความเออเราจะไม่ลืมคุณคนเพราะน้องอ่ะเขาได้มาช่วยที่บ้านเราประจำเดี๋ยวให้ข้าวสารเดี๋ยวมาม่าเดี๋ยวนู่นนี่นั่นนี่คือน้องเป้
เออ
คนนี้ทำบุญไม่ขาดตั้งแต่เขายังไม่ได้ลงเล่นตรงสอบจนนทบุรีเขตสองบางกรวย
กินเลยลองชิม
น้องเป้ก็มาช่วยเราตลอดเลยนะคะ คนนี้คนนี้ช่วยตลอด อันนี้ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเออมาได้แบบมีส่วนได้ส่วนเสียหรืออะไรแต่ส่วนได้คือส่วนดีได้ได้ตอบแทนคุณที่ว่าเขาเป็นคนดีจริงๆและช่วยเหลือคนจริงๆนะคะ ผู้ชายคนนี้ ช่วยเหลือคนจริงๆนะคะ ไม่ได้เที่ยวค่ะดอกไม้แก่มาช่วยคน มาช่วยคนนะคะ คุณเล็กคุณเล็กสวัสดีค่ะมาไทยหรือยังมาไทยมาเอาเสื้อไปด้วยนะคะมีลายเซ็นทุกคนเลยเสื้อของเสือเพ่นที่รับปากกันไว้แล้วมีของที่ให้คุณเล็กด้วยนะคะ ตอนนี้น้องเป้น่าจะแบบดูเดี๋ยวดูการที่เขาเขาเขาเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนและดิฉันกับหมอปลาก็จะรักมากนะคะอันนี้จะบอกว่าน้องน่ารักมากจริงๆเป็นคนดีจริงๆเจ๊จ๋าทำแบบน้องอามอย่างนี้
อืม
นี่ดิฉันยังเลือกอย่างนี้เลย เป็นกำลังใจให้คนดีๆเพราะว่าเขาอะมาทำบุญกับบ้านเราตั้งแบบ หกปีที่แล้วน้องเป้เข้ามาหกปีที่แล้วมาให้ข้าวให้น้ำให้อะไรสำหรับแบบเอ้ยพี่ฟ้ามีอะไรขาดเหลือไหมเขาจะถามตลอดนี่คือน้องเป้ ถามตลอดนะป้านะรถพังดึกดื่นๆไม่มีใครทำให้เป้ต้องมาจากจากกรุงเทพอะจากบางกรวยมาที่เพชรบุรีอะ
ตอนเด็กก็มา ดึกแล้วอ่ะยังมามาทำให้เราเลย
เออมาทำ อันนี้ที่เราทำให้อะเราไม่ได้แบบเฮ้ยมึงจะโดนค่าสินจ้างหรืออะไรไม่มีนะคะอันนี้ช่วยลงมานิดนึงลูกลงมานิดนึง อันเนี้ยเขามาด้วยใจจริงๆน้องที่ลงลงตรงนี้เพราะน้องเป็นคนดีเลยอยากให้คนในเมื่อช่วยเหลือคนให้คนรู้จักก็ให้น้องได้รับใช้ประชาชนด้วยนะคะ ให้น้องได้รับใช้อันนี้
วันนั้นมาแจก
เออ
มาแจกขนมนมเนยน้องๆมาแจกเองถึงมือตัวเองด้วย
มาตลอด มา มามาตลอดมาตลอดตั้งแต่ยังไม่ได้ลงอะไรพวกนี้เลยค่ะ
ใช่ใช่
ยังแต่ยังไม่ได้ลงนะคะ ต้องบอกว่าคนดีๆอ่ะอยากรักษาไว้เขาบอกว่าเวลาเจอคนนะคะ คนที่ดีกับเราอ่ะรักษาไว้ให้แน่นที่สุดนะคะ ส่วนคนที่คิดไม่ดีกับเราก็คือ ก็ห่างๆไว้นะคะ อันนี้แต่น้องเป็นคนที่ดีกับเราจริงๆ ไม่ได้แบบอะไรพอรู้ว่าน้องน้องลงเขตสองบางกรวยที่สอบจนนทบุรีเฮ้ยบอกเฮ้ยเดี๋ยววันเดี๋ยวอาทิตย์หน้า เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ต้องพาป้าไปที่ตรวจสายตาที่วัดไร่ขิงใช่ไหมคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะไปช่วยน้องเป้ด้วยค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะคุณมาริวันอิมอิมน้องเป้ศูนย์เบนซ์ค่ะศูนย์เบนซ์บางกรวยนะคะน้องเป็นคนที่จิตใจดีมาช่วยเรามาตลอดหกปีที่รู้จักกันมานะเป้ช่วยตลอดเลยนะตั้งแต่เขายังไม่ลงเนินพอเสร็จแล้วบอกเป้มึงช่วยคนขนาดนี้ลงเถอะวะ ให้คนแม่งรู้จักไปเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วจะได้เป็นกระบอกเสียงให้ชาวบ้านกระบอกเสียงให้คนจนแล้วเป้แม่งทำจริงๆยิ่งพ่อเป้พี่น้องเป้แม่เป้แบบน่ารัก
ตอนนี้ คุณหมอคะเอ่อน้องเป้เอาลงเกี่ยวกับอะไร
คือสอบจ
สอบจเนี่ย
สอบจนี่ย่อมาจากอะไรใครรู้บ้างตอบมา
อ่า
เออใครรู้บ้างตอบมาสอบจย่อมาจากอะไรคะ เอฟ ซี ใครตอบได้บ้าง
อ๋อนี่นี่
ว่า
สระอูหาย
ที่นี่ก็คือ สอบจย่อมาจากอะไรเอ่ย มีใครตอบได้บ้างไหมคะยังไม่มีใครพิมพ์สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด เยี่ยมมากเลย คุณมนเยี่ยมมากเลยถูกต้องค่ะสมาชิกสภาองค์การ องค์กร องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะสอบจ
ถูกยังถามว่าถูกยัง
เนี่ย
ฮะ
คุณหมอเขียนนนท
สระอุ
นนทบุรีเขาเลยบอกว่าสระอูหาย
อ๋อกูขอโทษกูขอโทษสระอุ
เขียนบอกว่าสระอุนะ
ไอโยเติมให้แล้วนะคะ
เติมมาแล้วนะ
นนทบุรีนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัด
เออ นน นน
เยี่ยมมากเลย
นนบุรี นนบุรีเหรอ
นนทบุรี
ภาษาไทยนี่เป๊ะ
นนทบุรีนนทบุรีแบบภาษาไวๆไง
อ่าเขาบอกเขาเขาบอกเขาภาษาไทยเป๊ะนะเขาอะ
อ่าขอโทษขอโทษขอโทษแต่คุณคุณก็ไม่ได้นะคุณก็ไม่ได้นะคุณเอาสติขึ้นมาแต่ละคนคุยกันหมดแล้วมาเร็วๆมาด้วย อุ้ยดูนิ้วมันเลยไม่เป็นไรของเขา อีกข้างหนึ่ง ไม่ใช่ อีกข้างหนึ่ง
เสื้อเปื้อนแน่เลย
เออ อ่ะไอคนที่เขียนสระอุนะคะดูมันอ่ะโชว์โชว์
เออ
นี่อ่ะตองตองนิดนึงตองนิดนึงตองอย่าน้อยหน้าตอง
เปิดเสื้อไปแล้วล้างไปแล้วเนี่ย
โอ้โห
เอออีกข้างหนึ่งอีหาลาก
โอ้
เจ๊เจ๊โชว์มือหน่อยเร็ว
อาจารย์ชูมือเขาหน่อย
เฮ้ยมือโก้แหละ
แม่น้องวินเนอร์สวัสดีนะคะเจ๊แบมือแบมือแบบแบบเอ
มือโก้อะ
ล้างไปแล้ว
อ
เปิดเสื้อ
เออน้องเป้นะคะน้องเป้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 นะคะ น้องเป้ ส.อบจ.นนทบุรีเขตสองบางกรวยนะคะ อันนี้ที่เราที่เราแบบมามาบอกให้น้องเพราะเราอยากว่าคนดีๆเราอยากรักษาไว้แล้วอยากตอบแทนบุญคุณน้องบ้าง ไม่ต้องจ้างไม่ต้องอะไรนะคะ ไปด้วยใจจริง ๆค่ะ
ติดบางนี้เนี่ย
ด้วยใจจริง
มองไม่เห็น
ๆ เลยค่ะ ด้วยใจจริง ๆ เลย น้องเป้ น้องเป้เลย น้องเป้เลย
เออ
คนนี้เลยบอกเป้เป็นกระบอกเสียงให้ชาวบ้านไปเลย ดิฉันสนับสนุน เดี๋ยวเราจะไปช่วยเลือกเออไปช่วยหาเสียงไม่รู้เขาเลือกตั้งกันวันไหน แต่ว่าอาทิตย์หน้าน่าจันทร์อังคารน่าจะไปช่วยน้องเป้บ้างแล้วล่ะเนาะเจ๊จ๋า
จ๋า
อามโชว์มือสิลูกอามเบอร์อย่างนี้นี่เจ๊เจ๊ทำอย่างนี้เจ๊ทำอย่างนี้นี่เจ๊ทำอย่างนี้
อย่างนี้เหรอ
อ่า อ่า ส.อบจนะคะ อยากจะบอก ส.อบจ เบอร์สองนะคะเอ้ยไม่ใช่เบอร์เบอร์สองแล้วแค่แถมเขตสองบางกรวยด้วย น้องมากับเลขสอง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 เลขแห่งความสำเร็จขอให้น้องได้เอ็มคุงตอนนี้อยู่ไหนกันครับ
ยังถ่ายอยู่เลยไหม
อยู่ที่ระยองค่ะกำลังจะไปจันทบุรีนะคะ เจ๊เบอร์อะไร เบอร์สองเจ๊บอกก่อนเลย
เบอร์สอง
น้องเป้เบอร์สอง
น้องเป้เบอร์สอง
เบอร์เบอร์สองโชคอนันต์เลิศฤทธิ์ภูวดลโชคอนันต์เลิศฤทธิ์ภูวดล
โชคอนันต์เลิศวฤทธิ์ภูวดล
เออนี่เลยน้องชายสุดที่รักคนหนึ่งนะคะ อันนี้ เลือกยี่สิบเอ็ดนี้แล้วเหรอ ตายแล้ว วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วน้องใหม่เลือกวันที่ยี่สิบเอ็ดเฮ้ยงั้นเราต้องไปช่วยเขาแล้วล่ะ
อะโอเคโอเคโอเค
เลือกยี่สิบเอ็ดนี้แล้วใช่ไหม
จ้าจ้าจ้า
เออใครที่ว่าเป็นน้องอิมอิมหรือน้องไม้ถ้าว่างนะลูกไปดูที่เพจของพี่เป้หน่อยพอดีมีคนมาป่วน
ฮะ
ช่วยแม่ทีลูกตอนนี้แม่ไม่สะดวกที่จะมือถือที่จะใช้นะคะเพราะโดนยึดหมดทุกอย่าง
ก็ทำกินไม่เดี๋ยวก็อิ่มอิ่มเนี่ย
เออหนูเข้าไปดูเพจพี่เป้ปกป้องพี่เป้ทีพี่เป้เป็นคนดีจริงๆไม่มีใครเกิดเมื่อวานจะได้ไม่มีอดีตนะคะ
ทานหรือยัง เอออีกคำสองคำพอ
ทุกคนเริ่มต้นใหม่ทำความดีได้แต่เป้ตลอดหกปีที่รู้จักกันมา น้องแม่งโคตรดีเลย พวกเราจะไม่ทิ้งน้องเดี๋ยววันไหนต้องไปช่วยน้องก่อนเพราะเลือกยี่สิบเอ็ดกูจะไปวันไหนดีวะเนี่ย ปฏิทินอยู่ไหนเนี่ยนะคะ อย่าลืมนะคะ น้องเป้โอ้โหตอนนี้สองร้อยยี่สิบสองคนที่เข้ามาดูเลขสองสองสองเป็นเลขความสำเร็จเดี๋ยวเราจะต้องไปเรียบรีบช่วยน้องเป้แล้วอาจจะพรุ่งนี้เลยก็ได้ไปนครปฐมเอาป้าไปตรวจสายตาที่วัดไร่ขิงเสร็จ อาจจะเข้าไปหาน้องเป้เลย
หมอปลาช่วยด้วยค่ะ
วันนี้ <coughs> สิบเก้า ยี่สิบวันวันวันที่ยี่สิบเอ็ดอะไรวะวันนี้สิบเก้า ยี่สิบวันอาทิตย์พรุ่งนี้ฮะ
วันอาทิตย์วันที่ยี่สิบเอ็ด
เออน่าจะไปหาน้องเป้แล้วตรงกับวันอาทิตย์ใช่ไหมคะเดี๋ยววันเสาร์พรุ่งนี้ไปตรวจสายตาเสร็จจะเข้าไปหาน้องเป้เลยค่ะเดี๋ยวต้องโทรนัดกันอีกทีใครพี่เป้น่ารักมากๆเลยเออเห็นไหมน้องไม้บอกเลยไปดูในเพจของพี่เป้ที่เบนซ์บางกรวยด้วยนะคะว่าโดนเพราะว่าโดนโดนเห็นว่าโดนวางงานเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ไม่เป็นไรคนดีผีคุ้มค่ะคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะคนเราไม่มีใครเกิดเมื่อวานจะได้ไม่มีอดีตทุกคนเคยทำผิดพลาดมาแต่ว่าไม่เกี่ยวกับน้องเป้นะหมายถึงว่าทุกๆเรื่องราวนะคะเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าบั่นทอนความรู้สึกให้คนดีๆได้รับใช้สังคมแล้วก็เขาทำดีมาก่อนที่จะมาถึงวันนี้ด้วยซ้ำให้สะสมคุณงามความดีแล้วขอให้เป้ ได้สอบจนนทบุรีเขตสองบางกรวย น้องเป้นะคะ โชค
อ่า
โชติอนันต์นะคะ
จ๋า
มาถุยน้ำลายใส่หน้าผม
เลิศฤทธิ์ภูวดลนะคะ
อะไรนะ
ไหมเนี่ย
โชติอนันต์เลิศฤทธิ์ภูวดลฝากไว้ในอ้อมอก
มาถุยน้ำลายใส่ตาผมไหม
ไม่เคยถุยเลย
อ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ
ตายปากเรา
อ่า น้องไมค์บอกว่าอย่าส่ง
เงียบไม่เคยไปถ่ายทำอะไรเลย
อีโมจิขั้นเกิน
ฮะ
ขอบคุณทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าที่จันทบุรี
มาโทษอย่างนี้นะพี่โนดรู้เรื่องถือปืนแล้ว ไม่
มาถุยน้ำลายใส่ตา
ขอบพระคุณมากนะคะ
โอ้ยเราไม่เคยไปถุยเลย
ป้าถุยอ่ะ
โอเค
ไม่ได้ถุยนะ
แล้วไม่ตาผมแสบอ่ะ
เจ๊โชว์เร็วจะลงไลฟ์แล้วเจ๊โชว์เบอร์สองก่อนน้องมาน้องอาม
จ๋า
อามเอ้ยเอาเร็ว
ชูมือไปอย่างมือมือสอง
โยเอ้ยโย อ่าอ่าอ่าอีกมือหนึ่งนี่ นิ้วอวบๆอยู่นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ เบอร์สอง สอบจนนทบุรีเขตสองบางกรวย เป้โชคอนันต์ เลิกฤทธิ์ภูวดล ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกัน